ผัดพริกแกงหมูป่านะคะ ก็มีหมูป่าค่ะพริกแกงนะคะ ข่าอ่อนค่ะ ใบกะเพรามะเขือเปราะพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ซอสฝาเขียว เอ่อน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำปลารสดี น้ำตาลนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่นมข้นจืดนะคะ ตั้งกระทะเลยค่ะ เติมน้ำมันลงไปนะคะหนึ่งช้อนแกง พริกแกงเผ็ดหนึ่งขีดใบมะกรูดห้าใบค่ะ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนแกง น้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกงซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนแกง รสดีครึ่งช้อนกาแฟ น้ำตาลครึ่งช้อนกาแฟนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ หมูป่านะคะสองขีด มะเขือเปราะสิบลูกพริกชี้ฟ้าแดงสิบเม็ด ข่าอ่อนค่ะหนึ่งขีดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ นมข้นจืดค่ะ ครึ่งแก้ว ใส่ลงไปเลยนะคะ สุกแล้วนะคะ ใบกะเพราค่ะยี่สิบยอดลงเลย ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ แกงเผ็ดหมูป่าข่าอ่อนค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ